สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับเข้าครัวง่ายๆสไตล์อินดี้ วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนและท่านผู้ชมทำ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดขี้เมาทะเลนะครับ ไปดูส่วนประกอบกันนะครับส่วนประกอบก็จะประกอบไปด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับสองซอง ก็ถั่วฝักยาวนะครับพริกชี้ฟ้าแดงใบกะเพราพริกไทยอ่อน ใบมะกรูดน้ำมันสำหรับผัด พริกกระเทียมนะครับ กุ้งปลาหมึกน้ำมันหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวน้ำปลาแม็กกี้แล้วก็ซีอิ๊วหวานผงปรุงรสไก่นะครับ ก่อนลงมือทำก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับไปลงมือทำกันครับ ก่อนอื่นเราก็จะนำเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปลวกกันก่อนนะครับ เราก็จะทำการต้มน้ำนะครับเพื่อลวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จะทำการลวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ในการลวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย เราจะไม่ลวกจนสุกจนเกินไปนะครับเราจะลวกแค่สุกพอประมาณนะฮะ เพื่อให้เส้นมันยังแข็งๆอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องนำไปผัดอีกรอบนึงนะครับ เมื่อเราลวกเส้นเสร็จนะครับเราก็จะทำการเอาออกจากน้ำร้อนนะครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เส้นมันติดกันนะครับ นำกระทะตั้งไฟแล้วใส่น้ำมันลงไปนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่นะครับเราก็จะใส่ พริกกระเทียมที่เราตำไว้นะครับ แล้วเราก็ทำการผัดพริกกระเทียมให้หอมนะครับ เมื่อพริกกระเทียมหอมนะครับเราก็จะทำการใส่ปลาหมึกนะครับ ใส่กุ้งครับ น้ำมันหอยนะครับ แม็กกี้ครับ น้ำปลาครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทรายครับ รสชาตินี้เราสามารถปรุงเพิ่มได้เลยนะครับ เราก็จะใส่ใบมะกรูดแล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับ ถั่วฝักยาวครับ พริกชี้ฟ้าครับ ใส่กะเพราลงไปครับ สุดท้ายก็ใส่เส้นลงไปครับ ซีอิ๊วหวานเล็กน้อยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดขี้เมาเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการชิมกันนะครับ รสชาติจัดจ้านเลยนะครับ ต้องขออีกสักคำนะครับ นอกจากถั่วฝักยาวแล้วเพื่อนๆและท่านผู้ชม หากชอบข้าวโพดอ่อนก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะครับ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดขี้เมาของเรา สุดท้ายนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ หากใครมีข้อมูลดีๆหรือจะเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกับเราได้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ